สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์สวัสดิ์ผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ FORTUNER FORTUNER นะครับอีกเช่นเคยนะครับ แต่คันนี้มามาลุกในแบบนะครับแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับคันนี้ก็จะเป็นแท็กซี่ต่างจังหวัดครับ ลูกค้าเอาไป ใช้งานที่ทางภาคใต้นะครับ ผมก็เราก็ทำสีให้นะครับ ก็คือเป็นสีเหลืองแดง นะครับ ตามสถานที่ที่ลูกค้าวิ่งนะครับผมคันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ โปรโมชั่นออกรถก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน จบ ในแบบคันนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ผ่อนวันละอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ โดยเฉลี่ย อันนี้ก็คือผู้จัดการที่จะจัดให้มาดูกันว่าคันนี้เป็นรุ่นไหนแล้วก็มีแต่งออปชันอะไรบ้าง คันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Leader S นะครับผมแต่เรามีการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ มาดูกันว่าคันนี้ผมติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับตัวนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ก็เป็นสีเหลืองแดงตามพื้นที่การวิ่งครับ ถ้าเป็น ส่วนบุคคลต่างจังหวัดจะเป็นเหลืองแดงนะครับ แล้วก็ติดโลโก้ FORTUNER ด้านหน้านะครับ ขับไปไหนใครๆก็รู้ว่าเราขับ FORTUNER นะครับผม เพราะว่า อันนี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงรถที่มี ความอเนกประสงค์ความหรูหรานะครับ อันนี้ก็ต่อมาก็ ล้อนะครับผมล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผมขนาดยาง สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ อันนี้ลูกค้าเลือกลายเองนะครับ แบบเอง หรือว่าลูกค้าจะเอาล้อแบบไหนสไตล์ไหนก็ได้ครับ จะเป็นขอบ สิบแปด หรือขอบ ยี่สิบ ก็ได้ อันนี้จัดให้ตามใจลูกค้านะครับผมอ่าต่อมาก็ มาดูด้านบนก่อนดีกว่านะครับ ด้านบนก็อ่าสังเกตว่า Leader S จริงๆอ่ะจะไม่มีราวหลังคามานะครับ อันนี้ก็ อ่าติดตั้ง สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้เพื่อความสะดวกในการใช้งานอย่างเช่นเวลาลูกค้า อ่าขนสัมภาระลูกค้าอ่าเยอะๆอย่างเงี้ยพื้นที่ด้านหลังมันไม่พออย่างเงี้ยก็สามารถวางแหลกนะครับใส่ถาดตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับ อันก็ติดตั้งมาตรฐานแบบโรงงานเลยครับ ผมใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้จริงครับ เพราะว่าเป็น part แท้นะครับ ผมติดตั้งโดยช่างที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการรั่วซึมหรือน้ำรั่วแน่นอนครับ เพราะว่าเราได้ติดมาหลายคันแล้วตั้งแต่ Leader เปิดตัวก็ติดมาตลอดนะครับอ่าต่อมาก็อัปเกรดความพรีเมียมให้กับลูกค้าอีกก็คือคิ้วโครเมียมนะครับ เดิมก็เป็นสีคิ้วดำนะครับไม่สวย ก็จัดให้เป็นโครเมียมทั้งคันนะครับผมตรงนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็คือ ระบบ Smart Key Push Start Smart Entry แบบ Smart N นะครับเข้ารถล็อกรถโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจ ถ้าเป็นตัว Leader S จากโรงงานก็จะเป็นกุญแจสตาร์ทนะครับตัวนี้มันไม่หรูเหมือนรถเราก็เลยจัดให้นะครับเป็น นะครับระบบล็อกปลดล็อกโดยที่ใช้กุญแจนะครับโดยว่าปุ่ม เดี๋ยวผมจะไปแนะนำด้านด้านฝั่งโน้นนะครับผมอันนี้ให้ดูว่าการติดตั้งตัวปุ่มล็อกก็คือเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับเป็น part แท้นะครับผมของโตโยต้านะครับผมตรงนี้ ล้อก็ลายเท่ๆแล้วแต่ลูกค้า ชอบนะครับด้านหลังก็สปอยเลอร์ก็คงไว้นะครับเป็นสีดำนะครับ คิ้วนะครับอย่างที่แนะนำนะครับอันนี้ฝาท้ายลูกค้าไม่ได้อัปเกรดนะครับคือเป็น เดิมๆนะครับผมอันนี้ ให้ดูภายในนะครับมาดูกันว่าข้างในมีความหรูความสวยยังไงนะครับ นะครับ ข้างในเปิดให้ดูเบาะก่อนนะครับผม อ่าเบาะตัวนี้ลูกค้าเลือกโทนสีได้นะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสีไวน์แดงนะครับเพิ่มความหรูหราเหมือนสไตล์รถยุโรปนะครับผมพูดง่ายๆซึ่งตัวเดิมๆจะเป็นเบาะดำก็อันนี้ก็ตามใจคนขับผู้ใช้รถนะครับอยากได้แบบในสไตล์ไหนคือการ หุ้มสีไวน์แดงก็คือข้อดีของเขาคือมันมันดูมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับเหมือนรถยุโรปที่มีความหรูหรามากขึ้นนะครับตรงนี้คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรถตัวรถสีดำนะครับตัวรถสีดำก็คือภายในมันก็จะ กลืนกับอ่าเวลาเราติด ปรับเปลี่ยนออปชันเข้าไปนะครับตรงนี้ ก็สีรถก็จะมีสีบรอนซ์เงินกับสีดำครับที่เอามาทำแท็กซี่ครับอ่ามาดูออปชันกันต่ออย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ก็คือ ระบบ Smart Key แล้วก็ Push Start Smart Entry นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูครับเวลาสตาร์ทก็ ครับกดปุ่มได้เลยครับผมกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับเครื่องติดครับสังเกตเครื่องติดเรียบร้อยนะครับ ตัวกุญแจก็คือจะเป็นตัว เหมือนมาจากโรงงานเลยครับผมอ่าให้ดูกุญแจนิดนึงครับดูความหรูของเบาะแล้วก็กุญแจนะครับผมก็คือเหมือนตัวที่ท็อปจากโรงงานเลยนะครับ จัดให้อย่างดีใช้งานไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราติดตั้งระบบเนี่ย เป็นแบบ Y socket นะครับไม่ได้ติด ไม่ได้ตัดต่อสายไฟครับการใช้งานก็ต่อเข้ากับระบบเดิมเป็นระบบ Y socket ครับไม่มีผลต่อการใช้งานและ ไม่ผลต่อการรับประกันของรถยนต์นะครับตรงนี้ เราจัดให้นะครับอันนี้ดับเครื่องก็กดปุ่มดับได้เลยนะครับ ตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับ หรือว่าเราล็อกปลดล็อกที่มือเปิดนะครับ อันนี้อ่าปลดล็อกนะครับ ล็อก นะครับอันนี้ก็คือใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับลูกค้าไม่ต้องเสียเวลากดที่รีโมทหรือว่าเราอยากจะกดที่รีโมทก็ได้ครับตรงนี้ เปิดได้เหมือนกัน ล็อกได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใช้งานได้เหมือนฟังก์ชันที่มาจากโรงงานเลยครับแต่อีกฟังก์ชันหนึ่ง ที่อัปเกรดเพิ่มเติมได้ก็คือสตาร์ทรถนะครับบางทีเรารอผู้โดยสารอยู่อย่างเงี้ย เพื่อให้รถเรียกว่ามีความเย็นรอลูกค้านะครับกดสตาร์ทรอแต่ว่าต้องเปิดแอร์รอก่อนนะครับผมก็คือกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ อ่าสตาร์ทเครื่องปั๊บพอสตาร์ทปั๊บแอร์ก็จะทำงานรอ รอเวลาที่เราจะรับลูกค้าคือเข้ามาในรถปั๊บก็ไม่ร้อนอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราติดตั้งให้ก็คือฟิล์มกรองแสงนะครับฟิล์มกรองแสงตรงนี้ก็ผ่านมาตรฐานกรมการขนส่งนะครับมิเตอร์นะครับก็จะใช้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมตาม ที่ลูกค้าขอมาเลยจัดให้นะครับผมอ่า นะครับตรงนี้ก็ เวลาเปิดปิดจะมีสวิตช์เปิดนะครับตรงนี้เปิดไว้ ถ้าว่างก็จะเป็นสีเขียวนะครับถ้ารับผู้โดยสาร นะครับถ้ารับผู้โดยสารนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมอันนี้ นะครับมิเตอร์ก็ตามมาตรฐานกรมการขนส่งนะครับถ้าเราจะ เปิดปิดการใช้งานนะครับกลางคืนนะครับเปิดไว้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าคันนี้เป็นแท็กซี่นะครับผม นะครับดับเครื่องแล้วก็ สามารถกดล็อกรถได้นะครับโดยที่เพิ่มความสามารถในการใช้งานออปชั่นเหมือน รถในระดับตัวท็อปนะครับแต่ว่าไฟตัวนี้ถ้าเรา ต้องปิดนะครับผมมันจะมีสวิตช์ปิดนะครับ มิเตอร์ครับตรงนี้กดค้างไว้นะครับผม ดับตรงนี้นะครับผมอันนี้นะ พบกับรถ เรียบร้อยแล้วนะครับโปรโมชั่นอย่างที่ผมบอกถ้าลูกค้าแท็กซี่นะครับเริ่มต้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับจบออปชั่นแบบนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่ลูกค้าเพิ่มก็คือ ราวหลังคาอะไรอย่างเงี้ยผมที่สั่งเพิ่มได้แต่ว่าพวก ล้อแม็กพวกเบาะอะไรพื้นเนี่ยผมก็จัดการให้ตรงนี้ตามออปชั่นที่คุยกันแต่ว่าดาวเริ่มต้นออกรถเริ่มต้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อน วันละเจ็ดร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับรถระดับนี้ผ่อนประมาณนี้เชื่อว่าลูกค้าหาเงินผ่อนได้สบายๆครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้แท็กซี่แบบนี้นะครับทักมาได้นะครับในช่องทาง ไลน์ Official ครับผู้จัดการพิเชษเสนอให้นะครับ ส่วนเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงครับมีไฟแนนซ์บริการถึงที่ลูกค้า อยู่เลยครับจังหวัดไหนก็ถ้าออกแท็กซี่แบบนี้ได้ก็ไฟแนนซ์บริการถึงที่อยู่แล้วครับผมมารับรถก็ สะดวกมารับก็มารับที่กรุงเทพหรือไม่สะดวกมามารับก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ได้ครับโปรโมชั่นแบบนี้ครับแท็กซี่ระดับ วี ไอ พี FORTUNER Leader เอส ครับออกรถเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนวันละเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นผู้จัดการพิเชษจัดให้สวัสดีครับ